สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบลล์หนีเที่ยวนะครับ ตอนนี้นะฮะอยู่ที่ บ้านห้วยแขนนนสูงนะว่าจะกลับบ้านนะอยู่ที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะฮะจังหวัดมหาสารคามนะฮะตอนนี้เวลา 16:33 น.นะครับ ก็ กำลังออกไปนะฮะวิ่ง ถนนนะฮะเข้าไอ้ บ้านโศกเกานะฮะบ้านโศกเกานะฮะแล้วก็เข้าบ้านปอพานแล้วก็เส้นนาเชือกนะฮะนาเชือกยางศรีสุราษฎร์แล้วก็ พยัคฆภูมิพิสัยนะฮะบ้านผมก็ห่างจากพยัคฆ์ ประมาณ12 กิโลนะฮะ เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะถึงกี่โมงนะฮะจะจอดตรงไหนบ้างพักตรงไหนบ้างนะฮะ โอเคครับไปชมบรรยากาศการเดินทางได้เลยนะฮะ นี่นะอยู่ที่ บ้านโศกกาวแล้วนะฮะ ก็ระยะทางอีกยาวไกลนะกว่าจะถึง นะฮะ ผมว่าจะไปพักรถอยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยคอนะ ไม่รู้ว่ามันจะค่ำไปไหมนะฮะตอนนี้ โอ้เป็นไรเนาะ อันนี้กำลังลากกันนะฮะรถลากรถลาก เนี่ย ครับมาตะวันหอยแค้นครับ
ไปไสจ้า
ไปพยัคฆ์ครับผม ครับผม
รัฐบาลของแคนเฮ็ดอีหยังค่ะ
เป็นครูครับสอนอยู่บ้านหอยแค้น
โอ้ ค่ะค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ
เคยจะกลับบ้านเกิด ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ลืมรับดีเต้อยากเอาไปกับตะวัน
<laughs> บรรยากาศ นะครับ
มันหลงเราดิ เดี๋ยวขอภาพหน่อยค่ะ มันหยาบเนาะมันหยาบเนาะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ <laughs> ครับผม
มันใส่มันลืมขนม
<laughs> ก็อยู่ที่อำเภอนะฮะ นาเชือกแล้วนะฮะตอนนี้ ใจหนึ่งใจสองเลยนะว่าจะล้างรถดีไหมนะฮะ ว่าจะล้างดีไหมวะ ฝนจะตกไหมวะเนี่ยปัญหานะฮะตอนนี้กี่โมงแล้ว โอ้5 โมง ไม่ล้างดีกว่านะ เดี๋ยวเราค่อยไปล้างที่บ้านแล้วกัน คนเป็นเยอะๆนะฮะตอนนี้ ฮะ ก็น่าจะเป็นตลาดนัดนะฮะของอำเภอนาเชือกนะฮะ อยู่ ตรงหน้าโรงเรียนอะไรนะเลยโรงเรียน นาเชือกพิทยาสรรไปนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะเข้าไปอ่างเก็บน้ำห้วยค้อแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวไปนั่งเล่นชมบรรยากาศนะฮะ ช่วงนี้บรรยากาศกำลังดีๆเลยนะฮะ โอ้ยอีซูซูคันนี้ดูคันข้างหน้าผมเนี่ย ผมเลยชอบรถเก่านะไม่ว่าจะเป็น มอไซค์นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นมอไซค์รถยนต์นะฮะผมชอบมากนะฮะรถเก่า ตอนนี้นะครับอยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยค้อนะฮะลมพัดเย็นสบายนะฮะ แต่ฝั่งโน้นนะฮะที่ผมมานะ ฝนน่าจะตกนะฮะ ดูลมนะฮะ โคตร เย็นนะฮะ พักรถก่อนเด้อเดี๋ยวค่อยเดินทางต่อนะฮะ นะฮะตอนนี้ออกเดินทางกันต่อนะฮะ ก็ตอนนี้ นั่งไปประมาณ15 นาทีนะฮะตอนนี้ 17:37 นาทีนะฮะเดินทางกันต่อนะฮะ มุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอยางศรีสุราษฎร์นะฮะ ตอนนี้นะครับอยู่ที่อำเภอยางศรีสุราษฎร์แล้วนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นตลาดสดนะโอ้ตลาดสดไงนี่เดียว โอ้ แต่ดูเหมือนฝนอยู่ทางพยัคฆ์เหมือนฝนจะตกเลยนะฮะ สาธุจะตกเด้อ คงมาได้ จอดอีกนะฮะก็น่าจะยิงยาวเลยนะฮะเข้าพยัคฆ์เลยเดี๋ยวค่ำก่อนนะฮะตอนนี้ โอเคครับผมเดินทางกันต่อนะครับ ว้าวถึงทางเข้าบ้านแล้วนะครับแม่ฝนตกนะฮะดีแล้วมาถึงโอ้ศาลาเนี่ย ศาลาคือห่างนะนี่นะครับ บ้านดอนหมีนะครับหมู่8ตำบลเวียงสรรอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะฮะ โอ้ฝนอาจจะตกแห้งนะฮะ เปียกหมดเลยนะฮะดูครับ ดีเดี๋ยวพลังรถมานะฮะ รถมาวะรถไฟน้อเนาะ แอบให้เด้อแอบให้เด้อ รถขายของนะฮะ